ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระเดี่ยวของอนุบาลกันว่ามีแปดตัวมีอะไรบ้าง แล้วเราจะผสมคำกับพยัญชนะกอไก่พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยสักไว้ก่อนเดี๋ยวเห็น
นี่คือสระอาเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออา นี่คือสระอา เอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออากา นี่คือสระอีเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออีกีนี่คือสระอีเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออีกีนี่คือสระอึเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออึกุนี่คือสระอือเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออึกือนี่คือสระอูเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออุกุนี่คือสระอูเอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออูกู
เยี่ยมเมื่อกี้ครูได้ยินคนบอกว่าสระอูเป็นสระอูดูดีๆสระอูไม่กี่ขา
หนึ่งขา
สระอูไม่กี่ขา
สองขา
แตกต่างกันนะคะสมมติตัวเองหน่อยเยี่ยมมาก ไปมองตรงนู้นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกก่อนจะ